แลโนราแกบนวะ โนราแกบนแกเคยกันยัง สะกดตามรอยมโนรา ร้อนนี่จัด ร้อนนี่จัดพี่น้อง
แต่แต่บางทีไม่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 จะไม่ชอบคือไม่ซื้อไม่ใครซื้อกับไอ้เนี้ยนะ
โอ้ เอที่เจ็ดเลย เอที่เจ็ดเลย
อ๋ออย่างนี้นะครับ
โอ้โอ้น้องเอ้ย น้ำเชยแก้วตา เลยร้อยปะ ไม่เคยเห็นรูปนั่งเลย เอ้ย
ขึ้นรถไปได้ป่าวะ ขึ้นรถไปแก้น่ะ กูล่าไปแก้ตรงนั้นต้องขึ้นรถไปเอา
จานกับจาน รถเต็มมัด รถเต็มจาน เออ ฮู้ ร้อนก็ร้อน อืม สวัสดีมีชัยครับพี่น้อง ผมไม่ได้มาร้องเพลงหรอก ผมแค่มาบอกว่าคุณมาแก้บนอะไร ล่ะครับ คุณลิแก เรือนม
แม่กุญแจ ยืน ยืนยืนไปได้ไปเดี๋ยวไหน
จุกกรู ไก่เตะไก่เต็มเม็ด ตัวอีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวโต ตัวเต่าเต็ดตัวเล็กเต่าเผือนตัวใหญ่เต่าตั้มมีหมด ไก่ ยางพลัดใบ แต่สามใบน้องไม่กลับมา จากไปตั้งหลายปีกว่าแล้วกันดาไม่มาจากที อยู่หลายปีนี้ น้องคนดีไม่มา กันเล่า ช่วงยางพลัดใบ เก่า ยางพลัดใบ ทำไมน้องไม่กลับมา จากไปตั้งหลายปีกว่าแล้วกันดาก็ยังไม่ลบ เพราะว่าคนดี ปีนี้น้องควรจะหลับ จากไปแล้วยังไม่ลบ คนดีพี่คิดถึงเธอ ย่างพลัดใบ ทำไมน้องไม่กลับคืนหัวใจพี่แสนสะอื้น กลับคืนมาเถิดน้องเจ้า อุดมุก เปิดมุก ก็ไปไหนกันล่ะนี่ ยางพลัดใบ ทำไมน้องไม่กลับคืน ผมลอง เปอเปอเห็นยางพลัดใบดิ่มทางซึ่งช่วย ต่อต้นยางพลัดใบจึงมันช่วย ก็ยัง แล้ว นี่ก็มาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ มาทำอะไรกันนี่ ก็มาทำอะไรกัน เราก็มาเพ้อเพ้อ เดินเพ้อเพ้อ น่าจำผัดใหญ่นี่นี่ ใหญ่นี่มาทำอะไรวะ ยาย ยาย คุณยาย คุณยายหูไม่ดีแล้วแก่แล้ว ยาย เออ หูไม่ดีจริงอะไรยาย ยาย
เพราะผมไม่ดี
<laughs> ยายยาย ยายไปไหน แกบนเหรอ
ได้ มาเร็ว
โอ้ลูกแกไปแกไป เดินให้ทัน อุ้ย ร้อน ร้อนแม่แรง คนนักเรียนข้างใน คนจังนู้ข้างใน โอ้เขาต้องเขาต้องสแกนนิ้วกัน
สแกนนิ้วนะ
สแกนสแกนกัน อืมป้าน ป้านป้าน
ได้ได้
ให้เราโดน
คนชราหรือว่าให้เด็กโรงเรียนอะไรแบบนี้ ไม่ต้องเซ็นหรอก เออ ข้าม
เต้นตะ ชมพูยาวัน น้องเฮอออกดอกแดงเพลิน น้องนางบ้านนา ป่าดง คงสะพ้ายบ้านนา นี่ก็ไว้หลังมือกากากานุ่นเลย
นี่มีที่ล้างมือแล้วไง
เออ
อะไรเหรอ
อืมล้างไป นวดแต่ไรก็มีน้ำมีถูกน้ำยา ตึงคนจังเนาะ ก็ทำไรกันแล้วเนาะ ก็มาทำไรกันจังในเต็นนั้นนั่น เนี่ยเนาะ โดนเจ็บ ที่หนังก่อนวะ ตรงนี้เป็นเทเตียงเจียมซี วัดกันดังเตือนนะกลองกลังกลองกลัง เสียงเจียมซี ได้ไปที่เกียร์
เก็บเรียนเลยอย่าเพิ่งมอง คนนะครับ
เสียงเจียมจีกันดีกว่า โอ้ไอรอนแมน อุ้ย ไอรอนแมน ไอรอนแมนจับจาง <laughs> เอามือกาดแล้วไอรอนแมน เออโอ้ ตัวสีเขียวก็ยังตัวสีแดงก็ยังไอรอนแมนสดนัด กดจะไปก็ยัง ไปจากนู้นกู จ่าเจ้ยก็ยังจ่าเจ้ย จ่าเจ้ย วันนี้กับสวัสดีพี่น้องเจ้า ตะลุงบ้านนากับวันนี้วันอาทิตย์ ที่ห้า มี มีหนักโอ้ กุมภามีหน้าแล้วนะ กับเนี่ย จะไปเดอะแมน ไปยัง
อิ๋วยืนมองที่อิ๋วอิ๋วมึงยืนที่บักตุกผู้ไทยมันแล้ว
โอ้ เที่ยว
บักตุกมายืนข้างแม่มึงสบายใช่ไหมแม่
ยิงแล้ว เนี่ยเที่ยว
ไอ้อิ๋วยิ้มนะอิ๋ว
โอ้ยจดนัดไอรอนแมน
ลูกมึงไปอยู่ใส่ป้าลูกอิ๋ว
พิว <laughs> โอ้ยจ่าเจ้ยกันยัง
นี่นี่นี่
คนดังมั้ย อ่าสวัสดีหมด บันทึกกับบรรยากาศภายในวัด รักษาความสงบ อ่าทุกอย่างเป็นไปตามปกติครับเออดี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 วันจะยาดไปมึง ไปจับร้านนู้นไป โอ้ย คนเฟยคนเฟย
ไปหาอะไรกินก่อนนะ
เดี๋ยวจะ ข้ามมาไหนนี่เดี๋ยวกดไปออก ลงก็มาไหนนี่เลย ไปเลยก็แกบนก่อนก็ก็แกบนกันเดียว นู่นนู่นนู่น
เมื่อกี้มหามงคล
แม่มีจักริด มีวิเศษมีหม้อแล้วนั่นเออ
เหมือนปลาบุญจิ้นนะ
พี่คลาดเหมือนได้แบบปนจิ้นเอาแบบร้านชีวิตนะ ไม่จ่าย
ตัดโลกตัดภัย
อะไรวะ
ตัดเคราะห์ตัดโศก
อ๋อตัดกรอตัดโรคเออ
ตัดโลกตัดภัย
มันมัน ตรงนี้พอตันได้แล้ว ช่องสามองนี่ตรงนี้ พอตันได้แล้ว โอมจะเป่าคาถามหาอะไร คนจังกับคน มาแก้บนกันมาก
เขาเขาขออะไรกันมากอ่ะ
ฮะ
ขออะไรได้กันมากเหลือเกิน
ก็ได้เป็นโซ่โตมั้ง
ไม่คนเนี่ยขออะไรกันเยอะแยะ
ส่วนมากก็ไม่แต่ก็จนไม่ก็รวยแล้ว
เลยได้นะ
เออก็หมังมีที่ทุก
บนกันเพ
อืมกูคนเดียวนี่ก็จน
เครื่องสังฆทาน
ขอขอเลย
เอานี่ปลานี่ชวนปลานี่อะไร
ของบริวาร
<laughs> ปลานี่ตื้อดอกไม้ทองพวงเลย
ทั้งหลายเหล่านี้
เออ
แก่พระภิกษุสงฆ์
มึงอย่าบังกล้องด่าอ๋ออย่ามัม
โปรดจงรับ
อุ้ยไทยบังกล้องเพอ
เครื่องสังฆทาน และของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า และญาติมิตรของข้าพเจ้า
โอ้ยเลยเจ้าแม่กวนอิมนะ
สิ้นกาลนานเทอญ สา
เจ้าแม่กวนอิม
ธุ
งานทอดกฐินสามัคคียกช่อฟ้าอุโบสถ อืม กับคนจังหู้คนมากันกลักๆมาแก่บน
ยะถา
ก็บนให้รวยก็บนให้ตกเบอร์ก็บนให้
ปุเรนติสา
ได้นู่ได้นี่ได้ปังเป้ได้ทุกสิ่งใกล้ช่วยไป
อิโตทินังเปตานังอุปปปติ
ผม ก็ให้ตกเบอร์นี่แต่แต่ตกโต๊ดนี่
อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิ
ใกล้ไม่รู้รู้ไม่ช่วยเลย ตกโต๊ดกับพ่อนี่
ตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
หัวตกหลังมันข้างเคียงเอาเลย
จันโทปนะระโสยะธามณิโชติ
โอ้หนูลาก็ยังกูเดินมาแล้วหนูลาวะ
ระโส ยะธา
หนูลาหนูลา
สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันต
ช่วยหนูลา ช่วยนัดหนูลา
รายโย
หน้าป่ารับเรือนนัดหนูลา
สุขี ที กายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน
มันหนังกลางจริงโจ้วะ
โลธรรม
เออบรรยากาศดีโง่
อายุวันโน
โอ้ยบรรยากาศเหลือเกิน
ภาลังทีอายุจวันโนจะ
เออจะไม่กว่านี้ก็ยัง อ้าย
มังวุติ
ส่วนเก้าอี้หนังก่อนวะ
สะ
ที่หนามบินเนี่ย
จังก็มาแก้บนกันลุยวันนี้วันอาทิตย์ ว่ากุบเล็กมั่งกุบใหญ่มั่งนี่ช่องเจนี่ช่องกุบเลย
ของใครมั่งอะ
ไปจ้ะ ประทัดประทัด ประทัดจังหู ไปจ้ะ ขอพรตาไข่ ขอพรให้ใครเด็กวัดเจดีย์ แดนดินที่นี้ที่เมืองที่จน ช่วยบันดาลดล ช่วยบันดาลดล ให้จอกเบอร์จากตี ฮึ
ล้างมือก่อนไหม ก่อนไปขอพรใคร
แต่มึงอยากขออะไร ขอให้ได้ผัวล้านทองไปตะ ทิ้งกูไปเลย ขอให้ได้ผัวล้านทอง จะไข่ให้ไปตะ เออ ทำอะไรล่ะ
ลองดูเยี่ยมไม่ไปขอจ้ะ
นิ่งนั่งนิ่งนั่งปลาลังเค็มคนไม่มากมันเด็กก่อนก้นแต่ว่า กะตื้อว่าอย่างมากอยู่ ไม่เหมือนจอมันก้นจังมูแน่นจุกกะลึงกลังกะลังกังปลามังเค็มเลย แต่วันนี้ปลาปลายแต่ว่าก็ มีอยู่ กับ เลยป้าเนี่ยแกแกอย่างอดจ้าเดินมัน มาแกบน ปานเดินมัน จังนี่คนแกบน เห็นดูปานเลยเดินเดียว ผมเปลือนะ มาแกบน พอมาข้อก็ไม่ได้
ตู้ปะเรียกว่านี่ไง
ดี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  ผมตะก็กับไม่ก็เลย ก็ให้ผมผมจงก้าวถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ก็ลำก็รวยแต่ก็ให้ผม จักจัดหนึ่งก็ให้ผมบรรลุอรหันต์ก็ให้ผมก้าวถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็ให้พระพุทธเจ้าคือ คือจุดจุดยอดของผม ผมไม่ก็เลยจริงๆแต่ก็ว่า ให้ผม นั่นแหละมาดูแรงไม่ตุกเลยเหมือน ใครเออ ใครเออใครเออใครเออช่วยที แต่ถ้าตกเบิด กะเหลี่ยมมัน